กับผมในนามของ สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น การจัดการขยะต้นทางของสถานประกอบการโรงแรม ที่พักในจังหวัด
โรงแรมที่พักในจังหวัดจันทบุรีในวันนี้เชิญท่านนั่งก่อนเลยนะครับก็ นะก็แล้วกันนะครับนะบางท่านมองหน้าผมแปลกๆเป็นใครคนไม่เชื่ออะไรนะครับก็ขออนุญาตผมนายจริงนะใครถามผมเนี่ยตั้งแต่เป็นปลัดอำเภอน้อยๆเนี่ยผมชื่อจริงชื่ออะไรชื่อมนต์สิทธิ์จำไม่ได้ นะเมื่อก่อนเขาเรียกผมว่าเล็กชื่อเล่นชื่อเล็กทุกคนยังไม่เรียกชื่อจริง แต่พอลองมนต์สิทธิ์บ้างผู้ว่ามนต์สิทธิ์คำสร้อยบ้างนะสุดแล้วแต่ทุกท่านนะครับก็ยินดีรู้จักทุกท่านก่อนจังหวัดที่2หนองคายจังหวัดที่3ก็ได้รับ ก็รู้สึก ไม่ใช่ตื่นเต้นนะ รู้สึกประหม่ารางวัลมาแล้ว2 ปีติดต่อกัน ในการจัดอะไรนะขยะมูลฝอยไม่ได้รางวัลผมยุ่ง เลยฝากทุกท่านมาจันทบุรีแล้วก็จันทบุรีเนี่ยผมมาเนี่ยฟังผู้หลักผู้ใหญ่มาคุยเนี่ยก็ต้องชื่นชมนะสิ่งแวดล้อมเรานะครับอย่างที่ท่านทราบดีแล้วว่า ภูมิประเทศเรานะครับฝน8แดด4ทุเรียนเนี่ยเมื่อก่อนผมเรียนตอนเด็กๆนะ ตอนเราที่ใครเรียนเด็กๆไหมทุเรียนปลูกได้จังหวัดภาค